นี่ <laughs> หลุดไปแล้วครับ โอ้โหน่าเสียดายครับผม ครับ โอ้น่าเสียดาย โดนแล้ว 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 ตายครับผมตายครับผมโอ้โห ครับผมนี่ก็โอ้โห โอ้โห นะครับเช้าๆครับผมมาตีจิบปลากายนะครับ แต่คืนนี้เล่นยากนะครับผม มันเพราะกระโดดนี่ไงครับผมว่ามันกระโดดกระโดด มันหลุดไม่ใช่ลูก นะครับผมก็ค่อยๆเล่นนะครับ เช้านี้ครับผม บรรยากาศเช้าๆครับผม อืมไฟสวยเลยครับผม เข้าตัวหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ นี่ครับคนที่จะเอาปลาขึ้น อืม ครับผม โอ้ นี่ครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับนานานะครับวันนี้ก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับน้าวุธนะครับผมในช่อง YouTube น้าวุธคนหลอกปลานะครับผมก็ชื่อแปลกๆหน่อยนะครับก็เปลี่ยนจาก YouTube นักตกปลาบ้านๆมาเป็น YouTube น้าวุธคนหลอกปลานะครับ วันนี้เห็นได้ข่าวว่า ปลากายขึ้นดีครับปลากายขึ้นดี ก็เลยลองแวะมาเช็คดูซะหน่อยไม่รู้ว่าจะมีผลงานหรือเปล่านะครับส่วนอุปกรณ์ที่ใช้วันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ใบสันเหมือนเดิมครับเดี๋ยวจะให้ชมนะครับ นี่ครับผมเป็นคันใบสัน เอส โฟร์ ตัวท็อปครับ ส่วนรอกก็เป็นรอกใบสันสไปเดอร์นะครับสาย Black Evil นะครับผมนี่ครับ ส่วนเหยื่อวันนี้ครับ ก็หาซื้อได้ง่ายๆครับทั่วไปครับผมหัวจิกปลายางครับ นี่ครับหัวจิกปลายางทั่วไปนี่นะครับ นี่ชอบผมงอผมยังไม่ได้ตัดเลยครับ เอาไปอย่างนี้เลยแล้วกันไปเดี๋ยวไปติดตามชมกันนะครับ ว่าวันนี้จะมีผลงานมากน้อยแค่ไหนครับ สภาพหมายสวยๆครับผม น้ำโล่งๆจะได้ตัวหรือเปล่าไปเดี๋ยวไปชมคลิปกันครับ let's go หลุดน่าจะหลุดครับฟองฟอดเลยนี่ฟดฟดฟดนี่
โอ้ no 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 no
นี่กระชากไปเมื่อกี้ <laughs> หลุดไปแล้วครับ
เออ โอ้ชะโดในนี้น่ะ
โอ้โหน่าเสียดายครับผม
โด ทั้งชะโดทั้งกรายน่ะ
ครับ
ทั้งตัวเล็กตัวใหญ่
โอ้น่าเสียดาย
อืมเยอะสิอันนี้ไปถึงนู่นเนี่ย
ครับ
สุดนู่นเลย
โอ้โหฟองฟอดเลยครับกระชากไปปึ๊กโอ้โหดู
เยอะเกิน ก็เป็นพันตัวพวกปลาเล็กมันหายไปหมดเลยนะ
หางเหยื่อฉีกหมดเลยครับ
ใช้เหยื่ออะไรนะ
ครับ
ใช้เหยื่ออะไร
เหยื่อปลอมครับ
อ๋อนี่นี่นี่อยู่นี่ขึ้นนี่เลยนะ
ครับ
เยอะ ปลาชะโด
อืม โดนโดนแล้วครับโอ้ยโดนครับ โดนครับ กายครับผมกายครับผมโอ้โห นะครับโดนแล้วครับโอ้โห โอ้โหนะครับเช้าๆครับผมมาตีจิบปลากายนะครับ แต่ตัวนี้เล่นยากนะครับผม มันชอบกระโดดนี่ครับผมว่าแล้วมันชอบกระโดดครับผม มันหลุดจะลูก ก็ค่อยๆเล่นนะครับ ช้าๆเอานะครับผม นะครับ เช้าครับผม อืมไซส์สวยเลยครับผม นะครับโอ้โหเข้าเต็มหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย นี่ครับก่อนที่จะเอาปลาขึ้นโอ้ยกดกด มาดูอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้วันนี้ก็เป็นคันไบสัน เอส โฟร์ ตัวท็อปครับผม ลอกไบสันสไปเดอร์นะครับผม สาย Black Evil นะครับกับปะตองกายครับประกายตอง <laughs> นี่ครับผม อ่า ขึ้นยังไงเนี่ย อ่ะลากขึ้นเลยแล้วกัน โอ้ นี่ครับผม ปลากายไซส์สวยๆครับเดี๋ยวไปถ่ายรูปกันข้างบนครับ อืมรู้เรื่องครับ ว้าวไซส์สวยๆฝากผลงานไว้ด้วยครับ นี่ครับหลังจากโดนไปตัวหนึ่งครับผมแล้วก็อีกตัวหนึ่งจิกหางครับผมก็เงียบแล้วครับตอนนี้รู้สึกว่าเงียบแล้วครับฝูงแตกหรือเปล่าไม่มั่นใจพอเริ่มสายมาหน่อยไม่ค่อยจิบแล้วครับ นี่ครับ ไม่ค่อยจิบเท่าไหร่แล้วครับ แต่วันนี้โอกาสถือว่าดีครับลมนิ่งๆโอกาสดีนะครับผมวันนี้ก็คงจะได้แค่นี้แหละครับก็เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าแล้วกันครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ